บ้านสวนอรพันธ์ไม่ทำอะไรที่มันยุ่งยาก ทำอะไรที่มันง่ายๆ อยู่กับธรรมชาติ ให้มากที่สุด เรียนรู้ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติให้มากที่สุดให้เขาหมักแล้วก็ให้ย่อยสลายแล้วก็ให้คลุมดิน ให้คลุมต้นไม้ของผมไปด้วยเลย อันนั้นเป็นวิธีการของผมที่บอกว่าที่บอกว่าผมจะทำอะไรง่ายๆ ให้ง่ายที่สุด เพราะว่าผมจะใช้เวลาที่เหลือไปทำอย่างอื่น เช่นการนอนการกินกาแฟการพักผ่อน สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อากาศดีผมมี เรื่องจะมาแนะนำไปให้รับชมเกี่ยวกับสิ่งที่ผมทำในวันนี้ครับ เหมือนเดิมครับสไตล์บ้านสวนอรพันธ์ไม่ทำอะไรที่มันยุ่งยาก ทำอะไรที่มันง่ายๆ อยู่กับธรรมชาติ ให้มากที่สุด เรียนรู้ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติให้มากที่สุด หลังจากผมตัดหญ้าได้หนึ่งวันครับ ท่านสังเกตว่าหญ้าก็จะเริ่มแห้งแล้ว ผมก็จะใช้หญ้าตัวนี้แหละครับ ไปติดรอติดตามในคลิปไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมจะเอาหญ้าแห้งพวกนี้ไปทำอะไร ก็ตัดหญ้าเดี๋ยวผมก็จะเอาคราดมาคราดมารวมกันแล้วก็จะเอาไปใช้งานนะครับ ซึ่งวิธีของผมเหมือนเดิมครับ ผมไม่ไม่ได้หมัก ไม่ได้หมักไว้ให้ให้มันเป็นปุ๋ยก่อน ผมจะเอาไปใช้งานเลยครับ ผมจะให้กระบวนการหมักนั้นนะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของเขาเอง ในสิ่งที่ผมเอาไปใช้งานตรงนั้นเลย ผมก็จะให้เขาหมักแล้วก็ให้ย่อยสลายแล้วก็ให้คลุมดิน ให้คลุมต้นไม้ของผมไปด้วยเลย อันนั้นเป็นวิธีการของผมที่บอกว่าที่บอกว่าผมจะทำอะไรง่ายๆ ให้ง่ายที่สุด เพราะว่าผมจะใช้เวลาที่เหลือไปทำอย่างอื่น เช่นการนอนการกินกาแฟการพักผ่อน อันนั้นคือเวลาของผม นี่ครับวันนี้ที่จะมาแนะนำครับ กับกล่องโฟมเก่าเนี้ย เพราะว่าที่บ้านที่บ้านผมที่อยู่อีกอีกในเมืองก็ขายอาหารทะเลก็มีกล่องโฟมเก่าๆเหลือ ผมก็เอามาใช้ประโยชน์เนี่ยก็คือมาพูดคุยกันเลยครับ วันนี้ผมจะปลูกหอมครับเอ่อปีที่แล้วผมซื้อหอมมาน้ำหนักประมาณเกือบห้ากิโลครับห้ากิโลผลปรากฏว่าผลผลิตอันนี้คือผมปลูกในฤดูหนาวครับ ผมได้ผลผลิตเกือบห้ากิโลเนี่ยเกือบสามเท่าสิบห้าถ้าจำไม่ผิดสิบห้าถึงสิบหกกิโลครับ ก็ผมก็จำหน่ายจ่ายแจกแบ่งเพื่อนเอาไว้ทานเองแล้วก็ ก็เลยกลับมาเก็บไว้มาเป็นพันธุ์ของปีนี้ครับ ปีนี้ผมจะลองปลูกในฤดูฝนด้วย ผมจะลองปลูกในฤดูฝน โดยที่ผมไม่ใช้น้ำรดมัน ดูว่ามันจะใช้ มัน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 จะได้ผลไหมครับ เป็นวิธีของผม ที่ลองทำดูนะครับ ก็คือ ตอนนี้ผมลงหัวไปเรียบร้อยแล้ว ผมผมรอหญ้าที่มันแห้ง แล้วผมก็จะเอามาคลุม เอาหญ้าแห้งเหล่านั้นมาคลุมให้หนาประมาณสัก คลุมไว้หนาๆไปเลยครับ สองสามนิ้วไปเลย ท่านไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่ขึ้น มันขึ้นแน่นอนครับ เดี๋ยว เขาจะมี ที่อะไรนะ ความแข็งแรงของต้นเขาอยู่ของใบเขาอยู่ เขาก็พยายามจะแทงใบขึ้นมาเพื่อที่จะมารับแสงแล้วก็ เอารากลงดินของเขา ไม่ต้องกลัว เพราะว่าอันนี้ผมได้ทดลองปีที่แล้วแล้ว ผมผมใช้หญ้าแบบเนี้ยหนามาก แต่เขาก็ขึ้นมา แป๊บเดียวหญ้าก็ย่อยไม่ไม่ได้เชิงย่อยสลายทั้งหมด หญ้าเขาจะยุบไปเอง แล้วก็จะเป็นปกติ อันนี้คือที่ผมพาไปดูวันนี้แล้วก็ ที่ใส่ใส่หญ้าแห้งผมอาจจะไม่ได้ใส่ดูเป็นง่ายๆอยู่แล้วครับ เนี่ยใส่ให้เต็มไปเลยครับ แล้วก็ทิ้งไว้ ที่ผมบอกว่า ผมจะไม่รดน้ำสักสักสักครั้งเลยนะครับ เพราะว่าผมจะใช้นี่ครับ ท่านเห็นไหมครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนครับ ผมก็ลองวัดใจท่านเทวดาดูครับ ว่าจะส่งฝนมาให้ผมไหม อ่าที่ผมทำนี่ก็เพราะว่า มันจะเริ่มมีฝนตกชุกแล้ว ผมก็จะลองทำดูนะครับ อันนี้เป็นวิธีของผมนะครับ ไม่แนะนำว่ามันจะเป็นสิ่งที่มันถูกต้องหรือว่า เป็นสิ่งที่ได้ผล อะไรยังไง เดี๋ยวประมาณสักสี่สิบห้าวันถึงหนึ่งเดือน ค่อยมาดูผลว่า หัวหอมของผมจะมีหัวให้ทาน และได้เก็บไว้ทำพันธุ์ปลูกต่อในฤดูหนาวหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นวิธี ประจำบ้านสวนอรพันธ์ครับทำให้ง่ายอยู่กับธรรมชาติ แบบคนขี้เกียจเหมือนเดิมครับ พามาดูแปลงนี้ครับ แปลงที่ผมลงไว้เมื่อสี่ห้าวันที่แล้วครับ ก็คือตอนนี้เขาก็ยัง ไม่งอก ไอ้นี้หญ้าแห้งผมผมใส่ไปแล้ว ท่านจะสังเกตเห็นว่า ผมใส่หญ้าไว้หนามาก ตอนนี้เขาก็ยังก็ยังไม่งอกอยู่แล้วครับ เพราะว่า ก็คือยังไม่ได้น้ำฝนมา ก็คือผมก็ไปดูแล้วว่า เขาไม่ได้แห้งนะครับ เพราะว่า ก็คือเวลาที่เราเก็บพันธุ์ไว้เราก็ตากแห้งไว้แล้ว ตากไว้ผึ่งลมอยู่แล้ว เขาก็จะไม่แห้ง ที่ผมว่า เมื่อกี้ผมบอกว่าที่ใส่หญ้าหนาๆไปเลยรับรองเขาขึ้นแน่นอน มามาสังเกตดูตรงนี้คือคือ อันนี้คือ หัวหอมที่ผมลงไว้นานแล้ว สังเกตได้ใบเขาแทงหญ้าขึ้นมาแล้ว แทงหญ้าที่ผมใส่มาแล้ว ใส่ไว้แล้วเขาก็แทงหญ้าขึ้นมาแล้ว อันนี้ผมไม่ได้รดน้ำสักนิดเลยนะครับ เพราะว่าผมปล่อยปลูกไว้ตอนที่กำลังร้อนๆที่ปลายดูร้อนที่ผ่านมา ก็ตอนนี้พอได้รับฝนมาเขาก็เริ่มงอกมาแล้ว ก็คือ ใช้ได้อยู่นะครับ ผมก็เลยเอาเอามาทำเป็นอีกในกล่องโฟม เอามาทำลงในแปลงด้วยครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่แปลงต่อนะครับ นี่คือต้นพันธุ์ ของหอมผมนะครับ ผมก็จะมาแกะเนี่ย แกะเป็นชิ้นเป็น พร้อมที่จะลงปลูกแล้ว ก็ง่ายๆ ผมไม่ได้แกะแบบสวยงาม ผมก็แกะแค่เนี้ย เดี๋ยวก็ไปลงปลูกหัวเลย ผมก็จะแยกเอาหัวเล็กๆไว้ปลูก หัวใหญ่ๆผมก็ เอาไปไว้ในการรับประทานเลย ที่ ไปทำอาหารทำอะไรได้เลย ผมจะใช้หัวเล็กๆ เพราะว่าที่ผมสังเกตดูปีที่แล้วอ่ะ ไม่ว่าหัวเล็กหัวใหญ่ขึ้นขนาด คือขนาดไล่เลี่ยงไล่เลี่ยกันทั้งหมด แสดงว่าหัวเล็กๆมันก็ขยายเป็นหัวใหญ่ได้ ผมก็เลยไม่ซีเรียส ผมก็เลยเก็บไอ้หัวที่มันใหญ่ๆ เอาไป ทำกับข้าวและอะไรเลย และที่เหลือหัวเล็กๆ ผมก็จะเอาไปปลูก ตรงนี้คือแปลงที่ผมจะปลูกนะครับ ผมพยายามจะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดในแปลงที่ทำ ก็ที่คลิปสั้นคลิปก่อนที่ผมลงไว้เกี่ยวกับเรื่องมัน มันเสือมันเลือดมันหำ สามสี่อย่างที่ผมลงไว้ก็ยังไม่ได้ทำคลิปเลย ผมก็จะลงแซมกับ แปลงมันนี่แหละครับ แซมผมโดยเอาหอมมาลงในในแปลงเนี่ยให้มันขึ้นด้วยกัน พอผมลงหอมเสร็จ ผมก็จะเอาหญ้ามาคลุมพวกนี้ คลุมพวกนี้ คลุมพวกมันพวกนี้ด้วย แล้วก็จะปล่อยเหมือนเหมือนที่ผมบอกเลยวิธีธรรมชาติเลยครับ เพราะว่าหน้าฝนให้ได้ฝนสักครั้งหนึ่ง และมีหญ้าคลุมหนาๆเนี่ย ความชื้นเขาก็ผมว่าน่าจะอยู่ได้สักสี่ห้าวัน สี่พอมันสี่ห้าวันแล้วถ้ามีฝนมาอีก มันก็จะมีความชื้นเรื่อยๆอันเนี้ยถ้าในฤดูฝนฝนเขาตกเรื่อยๆ ก็แสดงว่าจะต้องเก็บความชื้นได้นาน ซึ่งหอมอ่ะมัน หนาวที่แล้วผมลองปลูกดูมันมันหัวมันใหญ่เต็มที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน ผมมีเวลาที่ ที่ได้ลองทำเมื่อ เมื่อรอบรอบที่แล้ว มารอบนี้ผมลองในหน้าฝนบ้างว่าจะได้ผลหรือเปล่า เป็นวิธีที่ผมบอกเมื่อกี้ ผมจะไม่ลองไม่รดน้ำดู มันจะให้ผลผลิตเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า นี่คือเศษหญ้ารอบๆแปลงที่ผมตัดไว้ มันก็เริ่มจะแห้งแล้ว เอ่อ ผมแนะนำว่าหญ้าเนี่ยต้องตัดให้หลุดจากราก รากเขาไม่ คือต้องให้แห้งแบบนี้ครับ เนี่ยแห้งแบบนี้มันจะได้ไม่เกิดไม่ขึ้นอีก มาดูแปลงนี้เลยครับ คือแปลงที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อเช้า ยังไม่เสร็จก็ พอดี เอ่อ แดดไม่ค่อยออกแล้ว ผมก็ลองมาถ่ายดูสักคลิปเผื่อจะเป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่มีนิสัยเหมือนผมครับ เน้น คือเน้นให้แบบธรรมชาติให้มากที่สุด อันนี้คือหัวหอมที่ผมลงดินครับ เนี่ยในลงลงดินไว้แล้ว ผมก็จะไม่ไม่มีระเบียบไม่แถวอะไรสวยงาม ผมก็ลงตรงไหนได้ลง ผมก็จะลงไปเรื่อยๆครับ ลงไปเรื่อยๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็เหมือนที่บอกผมก็จะเอาหญ้ามาคลุมไว้หนาๆไปเลยครับ ท่านจะสังเกตเห็นผมแต่ก่อนผมยังไม่ได้ทำ YouTube ก็จะไม่ได้ถ่ายไว้ คือแปลงตรงเนี้ย แปลงตรงนี้คือผมอะเอาเศษไม้ กิ่งไม้อะไรมาไว้ข้างล่าง แล้วก็ ผมก็เลยเอาดินมาถมข้างบน ตามที่เขาเรียกอะไรนะ เพอร์มากาเช่อะไรสักอย่าง <laughs> ผมก็ลองทำดูแล้ว ก็ปีที่แล้วที่ผมปลูกหอมชุดแรก ผลปรากฏว่ามันได้ผลดีมาก เพราะว่าดินดินมันจะไม่แน่น ดินจะร่วนซุย แล้วก็ไอเศษไม้เศษอะไรเขาก็จะเริ่มย่อยสลายให้ปุ๋ยเป็นข้างล่าง ปีนี้ผมก็เหมือนเดิมครับ ผมก็จะปลูกมาปลูกอีกรอบหนึ่ง ปลูกอีกรอบหนึ่งว่าจะได้ผลเหมือนเดิมไหม โดยวิธีที่มัน ที่มันง่ายกว่าเดิมอีก เพราะว่าผมปลูกในหน้าฝนก็เราจะลองดูว่าหน้าฝน ลองไม่ใช้น้ำดู แต่ใช้หญ้าแห้งคลุมไว้ เก็บความชื้นไว้ในดิน ลองดูว่าจะได้ผลหรือเปล่า ก็รอมาติดตามอีก สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตตอนที่ ช่วงที่เขาให้หัวแล้ว ว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไง ก็ รอติดตามนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ผมก็เหมือนเดิมครับ ก็ฝากช่องน้อยๆ เหมือนเดิมด้วยครับ <laughs> ฝากกดติดตามกันด้วยให้กำลังใจไปคอมเมนต์ไปกดถูกใจกันได้นะครับ ผมช่วงนี้ผมลงคลิปช็อตเยอะ เยอะ เยอะกว่าคลิปยาว เพราะว่า คือเหมือนที่คนทำ YouTube อะฮะก็ต้องการ ยอดผู้ติดตามให้ให้ถึงหลักเกณฑ์ของเขา ผมก็จะไปเน้นตรงนั้นบ้าง แล้วก็มาทำคลิปยาวบ้างตามจังหวะและโอกาสที่มีครับ ก็ คงไม่ว่ากันครับสำหรับใครที่รอชมคลิปยาว ผมก็ ฝากดูด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็อย่าลืมไปกดติดตาม ตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศผม ชั่วคราวครับ ใต้ต้นสะเดาครับ ร่มเย็นมากครับ ก็คือ อยู่ในสวนก็สบายๆอยู่แล้วครับ ไม่ไม่ไม่อะไรมาก เหนื่อยก็นอนครับ <laughs> มีแมวมานอนเป็นเพื่อน อุปกรณ์ของผมก็จะง่ายๆ แค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาสั้นๆแค่นี้ก่อน รอรับติดตามผลงานการปลูกหอมโดยไม่รดน้ำอีก สี่สิบห้า วันหรือ หกสิบ วัน รอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ